สวัสดีครับ ผมใหญ่ครับ ทัศนันชยานุวัฒน์ครับ
นุชค่ะ อรนุช โพหิมวันค่ะพวกเรา
ครับ
Product Specialist จาก Canon นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำฟังก์ชันค่ะ การโอนรูปนะคะ จากตัวกล้องไปยังตัว Smartphone นะคะ โดยผ่านตัวระบบ
ครับ
Wi-Fi นะคะต้องบอกว่าตอนนี้กล้อง
อืม
Canon เกือบทุกรุ่นแล้วนะคะ ที่สามารถที่จะโอนรูป
มีทุกรุ่นเลย
ใช่ค่ะ ผ่านตัวระบบ
ครับ
Wi-Fi นี้ได้
ใช่นะครับ
นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโอนรูปโดยผ่านกล้องรุ่น 3000D นะคะเนื่องจากอะไรคะคุณ
ครับ เนื่องจากเป็นคำถามจาก inbox นะครับเข้ามาถามอยากให้พวกเราแนะนำในเรื่องของการเชื่อมต่อ
ค่ะ
Wi-Fi ผ่าน Smartphone นะครับทั้งระบบ
ค่ะ
iOS แล้วก็ Android ด้วยนะครับว่ามีขั้นตอนการเชื่อมต่อยังไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆไปลองทำดูแล้วทำไม่ได้ก็วันนี้จะแนะนำแบบตั้งแต่แรกเลย
ละเอียดนะคะ
นะครับ
ค่ะ
เริ่มจากตัวไหนดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ตัว Android นะคะหรือว่า
ครับ
iOS ก็ตามนะคะ คุณจะต้องลงตัวแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า
ใช่
Canon Camera Connect ก่อน
ใช่นะครับ
นะคะ ก็เราเริ่มจากตัว iPhone ก่อนละกันนะคะตัว
ใช่ครับ
iOS ก่อนนะคะ ก็คือลงตัว
ตัว
แอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ ไปที่
เข้าไปที่ App Store นะคะ
App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Canon Camera Connect นะครับ
แล้วก็พิมพ์คำว่า Canon ค่ะ
แล้วก็ทำการโหลดลงมานะครับ
โหลดค่ะ
หลังจากที่โหลดติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏแอปนี้อยู่บน
ค่ะ
Smartphone ของเราเองนะครับ
ค่ะก็พักตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะคะ ตอนนี้กลับมาดูที่ตัวกล้อง
เป็นรูปแอปพลิเคชันสีขาวเขียนว่า Canon นะครับ เป็นรูปกล้องนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็คือให้คุณกลับมาดูที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็กดเมนู1ครั้งนะคะ
ครับที่ตัวกล้องนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะใช้งานได้เลย
ใช่
นะคะ ก็เปิดกล้องแล้วก็กดเมนู1ครั้งค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะ ให้คุณเลื่อนมาที่รูปประแจค่ะ
ครับ
รูปประแจสีเหลืองนะคะ ตัวที่3นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า Wi-Fi นะคะ
ครับ
ตอนนี้คือถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือยังไม่เคยตั้งค่านี้มาก่อนนะคะ ตัวกล้องก็จะโชว์สถานะเป็นคือไม่ใช้งาน
ใช่
นะคะ ก็คือเข้าไปที่ตัวนี้แล้วก็เปิดใช้งานนะคะ หลังจากที่คุณเปิดใช้งานเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยตัวกล้อง
กล้องจะให้ตั้งชื่อ
ใช่ค่ะ ให้คุณลงทะเบียน อันนี้ขออนุญาตตั้งไว้ที่ EOS 3000D แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ หรือกดเซตเข้าไปนะคะ การกดตกลงก็คือกดที่ตัวเมนูนะคะ อันนี้หลังจากตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าตกลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ มาที่คำบรรทัดที่2ค่ะ ที่คำว่าฟังก์ชัน Wi-Fi นะคะ กดเซตเข้าไปเลือกคุณจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยก็จะโชว์หน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้คุณเลือกไปที่ตัว Smartphone นะคะ หรือว่าตัวที่2ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็คือกดเซตค่ะ1ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เชื่อมต่ออย่างง่ายนะคะ กดตกลงอีก1ครั้งค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยแสดงสถานะแล้วว่าพร้อมที่จะโอนข้อมูลนะคะ พร้อมที่จะเชื่อมต่อค่ะ จากตัวกล้องไปยัง Smartphone แล้วนะคะ กล้องก็จะให้รหัสตัว password มานะคะ password ตัวนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่ตัวแอปพลิเคชันของตัว
ครับ
Smartphone นะคะ พอโชว์หน้านี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้คุณเข้ามาที่ตัว Smartphone นะคะ แล้วก็มาที่ตัว Setting ค่ะ ไปที่ Wi-Fi นะคะ จากนั้นค่ะคุณจะเห็นว่าตัวกล้องได้โชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้คุณเลือก EOS 3000D ก็คือตัวกล้องไปเลยนะคะ ตัวโทรศัพท์เรียกหาตัว password ค่ะ ก็ใส่ตัว password ที่ตัวกล้องจ่ายมาให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นก็เข้าร่วมเลยค่ะ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าตัวกล้องกับตัว Smartphone ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะทำการโอนรูปนะคะ
ครับ ต้องบอกว่า การเชื่อมต่อแบบนี้คือ password เนี่ยก็คือเราใส่เฉพาะครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อมาก็คือเราเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับเราก็แค่เข้ามาเปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดแอปใน Smartphone ก็ใช้งานได้เลยนะครับทำแบบนี้เฉพาะครั้งแรกเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
พอเชื่อมต่อจากตัวกล้องกับตัว Smartphone เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ ตัวแอปพลิเคชันก็จะโชว์ขึ้นมาค่ะ ว่าเห็นตัวกล้อง 3000D อยู่คุณต้องการเชื่อมต่อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าใช่กดไปที่ตัวกล้องค่ะ3ค่ะ จากนั้นรอสักครู่นะคะ มาดูที่ตัวกล้องค่ะ ตัวกล้องก็จะถามว่าตัวกล้องก็เห็น Smartphone แล้วเหมือนกันค่ะ ก็เลือกไปที่ตกลง จากนั้นค่ะ อันนี้คือถ้าขึ้นหน้าจอนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่าตัว Smartphone กับตัวกล้อง ตอนนี้คือพร้อมที่จะโอนรูปแล้ว
เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว
เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
นะคะ ให้คุณไปที่ Image on Camera นะคะ
ครับ
ก็คือเข้าไปดูรูปของกล้องทั้งหมดนะคะที่เราถ่ายมานะคะ จากนั้นค่ะให้คุณไปที่รูปที่คุณต้องการที่จะโอนค่ะ
ครับ
นะคะ พอคลิกไปที่รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณถ้าคุณต้องการที่จะโอนลงไปที่ตัว Smartphone นะคะ ให้คุณเลือกไปที่ Import ค่ะ แต่หน้านี้คุณจะเห็นว่ามันให้คุณเลือกค่ะ ระหว่างคุณต้องการเลือกโอนรูปแบบ Reduce นะคะหรือว่าต้องการเป็น Original Size นะคะ อันนี้ขอเลือกเป็นแบบ Reduce ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็โอเค
Reduce ก็คือการ
ลดทอนไซส์ของตัวภาพลงมา
ย่ อไฟล์ให้เล็กลงให้เหมาะกับการใช้งานบน Smartphone แล้วก็ในโซเชียลนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอขึ้นหน้านี้ก็คือโอนรูปเรียบร้อยแล้ว วิธีการดูนะคะว่ามันโอนรูปลงไปที่ตัวโทรศัพท์เรียบร้อยหรือยังนะคะ ก็กลับมาที่ปุ่ม Home ค่ะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวรูปภาพค่ะ หรือคลังภาพ
ครับ
นะคะ จากนั้นคุณจะเห็นว่าตัวรูปค่ะ ก็ได้โอนลงไปในตัว Smartphone เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นคุณจะเอารูปนี้ส่งไลน์หรือว่าขึ้นโซเชียลต่างๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ก็สามารถที่จะทำได้
ครับ
นะคะ อันนี้สำหรับตัว iOS นะคะ หรือ iPhone
นะครับ ครับ และที่คุณนุชแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครั้งแรกนะครับ ก็จะมีขั้นตอนแบบนี้แหละ
ค่ะ
บางทีเราเชื่อมต่อครั้งแรกไปแล้วเนี่ย ครั้งที่2เนี่ยมันจะทำการง่ายกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณนุชจะแนะนำว่าการใช้งาน Wi-Fi ครั้งที่2เนี่ยมันต้องทำไงบ้างนะครับ
ค่ะจริงๆการเชื่อมต่อระหว่างครั้งแรกนะคะ กับครั้งต่อๆไปเนี่ย หลักการอะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่ามันตัดบางขั้นบางตอนออกทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ นะครับ
หลังจากที่คุณเชื่อมต่อตัวกล้องกับตัว Smartphone เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ขอย้ำนิดนึงนะคะ
ครับ
คุณต้องใช้ตัว Smartphone เครื่องเดิมด้วยนะคะ
ครับ
ในกรณีที่เปลี่ยนเครื่องหรือว่ามีมากกว่า 1 เครื่องเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีนึงว่าทำยังไงนะคะ
ครับ
แต่อันนี้สำหรับคุณปิดกล้องไปแล้ว แล้วคุณต้องการเอา
ครับ
Smartphone เครื่องเดิมค่ะ กับกล้องตัวเดิมมาโอนถ่ายข้อมูลนะคะตอนนี้วิธีการจะเปลี่ยนไปนะคะโดยที่ง่ายขึ้นนะคะ
อืม ครับ
วิธีการนะคะก็คือให้คุณเข้าไปที่ตัว อันนี้คือเริ่มใหม่เลยนะคะสมมุติว่าเมื่อวานโอนและวันนี้จะโอนใหม่
ครับ วันนี้ จะใช้งานครั้งที่
นะคะ
2 นะครับ
ก็กดตัวเมนู1ครั้งค่ะก็เลื่อนไปที่ตัวประแจนะคะ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ไม่ต้อง part อันแรกไปเลยค่ะไม่ต้องแล้วมาที่คำว่าฟังก์ชัน
ครับ
Wi-Fi เลย
ครับผม
นะคะ จากนั้นค่ะให้คุณเลือกไปที่ตัวรูป
Smartphone
Smartphone นะคะ กดเซตเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่าเซต 1นะคะ
ใช่
อันนี้ในกรณีที่คุณใช้ตัว Smartphone เครื่องเดิม
ใช่ครับ
นะคะ แต่ในกรณีที่คุณมี Smartphone มากกว่า 1 เครื่อง เป็นของเพื่อนหรือของใครก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะกดตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลือกเชื่อมต่อใหม่เป็นเซต2และเซต3ได้
เชื่อมต่อใหม่ ใช่ครับ
นะคะสำหรับตัว 3000D ตัวนี้นะคะ คุณสามารถเลือกได้สูงสุดถึง 3 ท่านด้วยกัน
ใช่ 3เซต 3 เครื่อง
นะคะ 3 เซต 3 เครื่องใช่ค่ะ
นะครับเชื่อมต่อได้ 3 เครื่อง
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณไปที่คำว่าเลือกเซต1แล้วนะคะ เพราะเราใช้เครื่องเดิมนะคะให้คำไปที่คำว่าเชื่อมต่อค่ะ
ครับ ครับผม
จากนั้นก็กดตกลงค่ะ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเลยค่ะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นค่ะเมื่อขึ้นหน้าจอนี้แล้วนะคะ ให้คุณเข้ามาที่ตัว Smartphone นะคะกลับมาที่ตัว
ครับ
Setting ค่ะ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ EOS 3000D ค่ะ คุณจะเห็นว่าตอนนี้คือไม่ต้องใส่ password เหมือนครั้งแรกแล้วนะคะ
ใช่ง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากเกาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Canon Camera Connect นะคะ แล้วก็สามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้คือเราเชื่อมต่อนะคะ ระหว่าง 1 Smartphone กับ1 Camera นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเชื่อมต่อมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
1 Smartphone
ครับ
ในกรณีที่มี Smartphone เครื่องที่ 2 3 4 นะคะ
แต่ต้องบอกว่ามันใช้ได้แค่เชื่อมต่อได้ครั้งละเครื่อง
ครั้งละ 1 ต่อ 1 เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าต้องการเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน Smartphone จากตัวนี้เป็นอีก 1 ตัวนะคะ วิธีการทำก็คือให้คุณเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Camera Connect ก่อน
ครับ
นะคะ แล้วคุณจะเห็นสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ไปที่เครื่องหมายกากบาทตัวนี้นะคะแล้วก็ไปตัดการเชื่อมต่อของตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ก่อน
ครับ อืม นะครับ
นะคะ หลังจากนั้นถึงจะเปลี่ยนตัวเครื่องนะคะ
ใช่
มาเชื่อมต่อตัวนี้แทนนะคะพอเปลี่ยนการเชื่อมต่อค่ะ ให้คุณเข้าไปที่ตัวกล้องค่ะ
ครับ
แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า Smartphone นะคะ
ครับ
แล้วก็กดเลือกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนการเชื่อมต่อจากเซต1เพราะเมื่อกี้เราเป็นเซต1ถูกไหมคะ ตัว Smartphone ตัวแรกนะคะ ให้เลื่อนไปที่เซต2ค่ะนะคะ หรือเซต3ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัว 3000D เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 ตัวนะคะสูงสุดนะคะ
ครับ
เลือกไปที่เซต2นะคะ จากนั้นก็คือเลือกไปที่เชื่อมต่ออย่างง่ายนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กดตกลงค่ะนะคะ คุณจะเห็นว่าตัวกล้องจ่ายตัว password ใหม่
ซึ่งรหัสจะไม่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะเขาจ่ายตัว password ใหม่ อันเนื่องมาจากว่าคุณเปลี่ยนตัว Smartphone
ใช่
นะคะ แต่ถ้า Smartphone เครื่องเดิมไม่ต้องแล้ว
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ อันนี้เราก็เกาะไปเหมือนเดิมค่ะ พอเราเกาะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการโอนถ่ายข้อมูลได้เลย
ใช่ครับวิธีการเชื่อมต่อเหมือนเลยนะครับ
นะคะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย ใช่ค่ะ โอเค อันนี้คือตัว iOS
ครับผม
นะคะ
Loving you always. Take my hand, we're family.